กรณีที่ กรณีที่ ไฟไม่เข้า ก็คือเราต่อ ต่อ สิบสอง โวลต์เข้าไป สิบสอง โวลต์ ดี ซี เข้าไป ไฟที่หน้าเครื่องไม่โชว์ ก็คือมันไม่ทำงาน ก็มาไล่เช็ค ไล่เช็ค สุดท้ายก็มาจบอยู่ที่ตัว สาเหตุที่ทำให้ตัว เอส ซี อาร์ มัน มันช็อตก็คือตัวไดโอด ไดโอดอาการเสียก็จะมีอยู่ หลายๆลักษณะ ส่วนมากก็จะเจอก็ช็อต ช็อตแล้วก็ขาด ขาดก็มี แต่กรณีที่ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ ก็คือกรณีที่มันรั่ว การรั่วของไดโอด เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า leak อาจจะ leak ไม่มาก leak อยู่ ค่ากระแสไม่สูงมาก แต่มันทำให้ตัว เวลาที่ตัว ตัวไอ้ ทรานซิสเตอร์เขาทำงาน ตัว switching ทำงาน มันทำงานที่ค่าความถี่สูงๆ มันก็เลยทำให้ตัวตัวทรานซิสเตอร์ bias ไม่ได้ ก็ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องมันไม่ทำงาน สำหรับตัว เครื่อง ช็อตรั้วไฟฟ้า ทีนี้ก็คือ อ่าก่อนซ่อมก็ลอยลอยชุดตัวโยก ตัวโยกออกก่อน โยกก็คือ อชุดไฟสูง ชุดที่เป็นไฮโวลต์ตัวนี้น่าจะ สิบ สิบ เค วี อ่า พอเรา พอเราจ่ายไฟเข้าได้ ไฟหน้าเครื่องมันติดมันโชว์ ทุกอย่างทำงานปกติ แล้วก็มาเช็คดูตัว ตัวไอ้ ก่อนเข้าโยก มันจะมีอยู่สองจุด อย่างเงี้ยนะครับ สองจุด ก็เช็คดูก่อนว่ามันมีไฟเข้ามาไหม ถ้ามันมีไฟเข้ามาก็แสดงว่าเราเอาโยกเข้าได้ แต่ถ้ามันไม่มีก็แสดงว่าวงจรพวกเนี้ยมันไม่สมบูรณ์ เราก็ตรวจซ่อมก่อนให้มันจบก่อน เราถึงเอาตัวโยกต่อเข้าไป อันนี้ก็คือ อผมต่อโยกปรับมาที่ตัว ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี แล้วก็มาวัดดู วัดดูลักษณะที่เขาทำงานเขาก็จะทำงานประมาณเนี้ย เข็มมิเตอร์ก็จะกระดิก แบบนี้ก็คือ ตัว เอส ซี อาร์ ทำงาน อ่า ก็จะกระดิกอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลง ก็แสดงว่าใช้ได้ แต่ถ้าไม่กระดิกขึ้นค้าง อันนั้นคือยังใช้ไม่ได้ <coughs> ต้องไปไล่ตรวจสอบตรวจตรวจสอบอีก อีกครั้งหนึ่งว่าอาจจะมี อะไรผิดพลาดในวงจรอยู่ อ่า อันนี้ก็คือ เราพร้อมที่เอา ที่จะเอาโยกลง เอาไฟไฮโวลต์จ่าย จ่ายออกมาลองดู ประมาณนี้